อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีครับทุกคน วันนี้มาพบกับช่อง Abae Infinity วันนี้เราจะมารีวิว รอกใหม่กับคันใหม่ครับ แล้วก็จัดชุดใหญ่ไปเลย ไฟกระพริบครับ
ไม่ใช่
แต่ราคาสบายกระเป๋าครับทุกคน
รอไม่ใช่ล็อก
รอกนี้จะเป็นของนัดแจ็คนะครับ เห็นว่าใช้ดีอยู่
แบ็คเดวี่
นี่ครับ เขาเรียกว่า Black Devil Demon ราคานี้โอเคเลยครับ สบายกระเป๋าเลยตัวนี้ แล้วก็สาย PE Champion PE 4 50 ปอนด์ครับ แล้วก็ใส่ช็อคหน้า VBS 80 ปอนด์ จัดมาชุดนี้เลย พริ้ง เบ็ด 6O ชาโดแน่นอนเลยครับตัวนี้
ใจร้าย
พริ้งใจร้าย โอเคครับ แล้วก็กิฟเป็นของ BPO เบอร์ 2 ครับ คันนี้จะเป็นของไบซัน
Hanya
ไบซันนะครับ นี่ครับ
tak mengapa aku hanya
โอเคครับไบซันนะครับ6 ฟุต 6นะครับ ประมาณเวทเท่าไหร่วะ 10 20 เนาะ
20
10 20 ครับ อันนี้
ไกลประมาณ 9
เรียนคนช่องตกปลาฟิชชิ่งมา ใส่สายครับ ผมไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ครับ ดูครับ เดี๋ยวเราจะทำรีวิวว่าสวยไหม อ่ะผมก็เลย เปิดเลยครับ แกะกล่องเลยครับ โอ้โห น่าจะสวยครับ
อยู่กับมือสั่นครับแต่เปิดครับมือสั่น
มีสั่นเลยครับโอ้โห
เปิดไม่ออกครับเปิดไม่ออก เปิดไม่ออกครับ
เฮ้ย ตื่นเต้นเลย โอ้โห สวยน่าว่าครับ ของพี่แจ็คกี้นะครับ
เก็บไว้ก่อน
น้าแจ็คกี้
มาดูแถม
แถมอะไรกระเป๋าอ่ะ โอ้ กระเป๋าก็สวยเว้ย
กระเป๋าใส่รอก นี่ใส่เหยื่อก็ได้
โอ้คุ้มเกิน ราคานี้
แล้วก็นี่อะไร
อะไรครับ ซ่อมฟรีนะว่า
ซ่อมฟรี
ฟรีไหมอ่ะ
หนึ่งปี
จริงอ่ะ
ผมไม่รู้
ไม่รู้เหรอ โอเคครับ ใบประกันครับ ไม่รู้ใบประกันหรือว่าอะไร
ไม่ใช่ใบประกัน นี่อะไร
โอเค จัดมาดูรอกเลยว่าสวยสีอะไรอ่ะ
รอก
เป็นรอกเท่าไหร่อ่ะ 7.1 อ่ะ เบรด
7.3 7.2
7.2 ครับ ซ้ายครับทุกคน
หมุนซ้าย
โอ้ จะเป็นสีทองนิดๆหน่อย โอ้ สวยมาก
นี่ให้
Black Devil
7.1
Black Devil ครับ Demon 7.1 ครับ
นี่
งานชะโดพี่แจ็คว่าสบายๆเลย เดี๋ยวเราจะจัดครับ เดี๋ยวเราจะใส่สายก่อนนะครับ โอเค สวยเกิน
มาดูลูกปืนนะครับมาดูลูกปืน
ปืนเท่าไหร่
5นะครับ
โอ้โหชัดเจนครับตัวนี้
นี่ลูกปืน
น่าจะลื่นครับตัวนี้
ของสปูนนะครับ
แน่นอนเลย โอเคครับฝากด้วยนะครับของพี่แจ็ค นาแจ็คกี้ ราคาสบายกระเป๋าครับเดี๋ยวเราจะใส่สาย
ราคาไม่แพง
โอเคครับจัดไป โอเคครับใส่ได้ไปแล้ว คู่กับไบซันนะครับน่าจะเข้าชุดนะว่า กะว่าจะเอาคู่ Black Devil แต่ว่าไม่มีครับในปัตตานี มีแต่ไบซันนะจัดมาก่อนครับไบซัน
พอถึงมือนะครับ
โอเค
พอถึงมือ
แกะสายเลย โอ้ลื่นดีครับทุกคน ลื่นๆเลยครับโอ้บ่อยแน่งานนี้ คุ้มแน่นอนครับ แชมเปี้ยน50 ปอนด์ ปาดแหกแน่ๆจะดู
ไม่ขาดแน่ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม
โอ้โหชัดเจนเลยครับ
มอเตอร์ไกด์ไม่ใช่ วงไกด์มีทั้งหมด9นะครับ
9อย่าง
มีทั้งหมด9ตัวไม่ถึง 1,000 ถ้าถึง 1,000 กว่าประมาณ10ตัว ไกด์
มอโต้ไกด์เหรอ
ไม่ใช่มอเตอร์
เรียกมอโต้ไกด์เมื่อกี้
วงไกด์ เยอะๆแยะละไกด์ฟูจิ
โอเคครับขึ้นสายแล้วครับ ขึ้นสายดูซิว่าจะจุเยอะไหมโอ้
มันจะเอาเท่าไหร่กี่เมตร
ชัดเจนนะครับโอ้เต็มเต็มไปเลย เต็มไปเลยครับ โอ้ชัดเจนครับ ขึ้นสายกับคู่กับประกบคู่กับนั่นนะ โอ้ลึกอยู่นะ สปูนลึกอยู่ อันเดกซ่า นะครับใส่ช็อต EG Bass ช็อต EG Bass
กินเบส
โอเคครับทุกคน เป็นอันว่าเสร็จแล้วครับ สวยมาก โอ้ Black Devil Demon สวยครับตัวนี้ นี่ครับคัน6 ฟุต 6ครับ
Belum ada lemon kok. Lemon 5.
นี่ครับใจร้าย จากไข่ แต่ว่าฟริง โอเค
ไม่ใช่อะไรกับลา
จัดไปครับ รอชมนะครับทุกคน ฝากช่องด้วยนะครับ Abae Infinity เดี๋ยวไปล่าชะโดกัน รอดูผลงานนะครับทุกคนกับชุดใหม่ไฟกระพริบนี่ครับ Black Devil โอ้โหโอเคจัดไปฝากด้วยนะครับ โอเคครับทุกคนวันนี้เราถึงบ่อเลยครับเราพาชุดใหม่ของเราครับ นี่ครับชุดนี้เลยครับ Black Devil Demon กับคันใบสั่น 10-20 ครับโอเคเราจะมาเทสดูครับ กับเหยื่อ ใจร้ายครับของนาแจ็คจากพริ้งครับโอเคครับดูซิว่าจะได้ตัวชะโดไหมครับ
Okay.
โอเคจัดไปรอชมผลงานครับทุกคนโอเคฝากด้วยนะครับ Abae Infinity ไม่มีพลาดอยู่แล้วด้วยชะโดแต่ว่าเราเทสคันใหม่ของเราครับโอเคจัดไป โอเคครับทุกคนลื่นมากเลย ผ่านอยู่ครับ กับบล็อกราคาสบายกระเป๋าครับ Black Devil Demon นะครับ ปรับนวลอยู่ครับ โอเค น่าจะตีไกลอยู่ครับ แต่อยู่ที่เหยื่อครับ ไปครับไปหาข้อกัน โอเคครับรีวิว ร็อก Black Devil จากค่าย Black Devil ถือว่าผ่านครับ ลื่นจัดเลย แล้วก็คันใบสั้นก็โอเคอยู่ครับ จัดไปแต่ไม่ได้ปลาครับวันนี้ ฝากด้วยนะครับ Black Devil จัดไปของนาแจ็ค แจ็คกี้ครับโอเคครับสวัสดีครับ วะอะลัยกุมสลาม
ฝากนะๆด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดในการรับชมวิดีโอใหม่ๆของเราด้วยนะคะ